โรคกระดูกพรุนนะครับถือเป็นภัยเงียบอย่างหนึ่งนะครับ ส่วนมากไม่มีอาการ จะมีอาการก็ต่อเมื่อมีการหักของกระดูกแล้ว เพราะฉะนั้นเราควรระมัดระวังและให้ความสำคัญกับโรคนี้นะครับ โรคกระดูกพรุนคือภาวะที่มวลกระดูกเรา มีความหนาแน่นน้อยลง ร่วมกับความแข็งแรงของกระดูกเนี่ย น้อยลงทำให้เกิดภาวะกระดูกหักง่าย ช่วงที่มีมวลกระดูกมากที่สุดนะครับในช่วงอายุประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ โดยหลังจากนี้มวลกระดูกจะมีปริมาณคงที่และค่อยๆน้อยลงไปเรื่อยๆตามอายุ กลุ่มเสี่ยงที่จะเกิดภาวะกระดูกพรุนนะครับก็จะมีตั้งแต่ผู้หญิง หมดประจำเดือนวัยมากกว่า หกสิบห้า หรือผู้ชายวัยมากกว่า เจ็ดสิบ ปี หรือผู้ป่วยที่มีโรคประจำตัวบางอย่าง เช่นโรครูมาตอยด์โรคไต หรือผู้ป่วยที่เป็นโรคที่ทานยาสเตียรอยด์เป็นเวลานานๆติดต่อกัน กลุ่มเสี่ยงต่อมาก็คือผู้ป่วยที่มีประวัติพ่อแม่เคยกระดูกสะโพกหักครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ อายุเท่าไหร่ละครับ
อายุหกสิบเจ็ดปีค่ะ
คุณพ่อคุณแม่คุณป้าเคยกระดูกสะโพกหักไหมครับ
มีกงเป็นบ้างแต่ว่าไม่ถึงกับหัก
คุณป้าอายุเกิน หกสิบห้า เนาะก็ถือว่าเป็นความเสี่ยงที่มีภาวะกระดูกพรุนเนาะเดี๋ยวหมอจะขออนุญาตส่งคุณป้า ตรวจมวลกระดูกครับโดยโดยใช้เครื่องสแกนมวลกระดูกเนาะการวินิจฉัยโรคกระดูกพรุนนะครับเราจะวินิจฉัยโดยการตรวจมวลกระดูกครับโดยใช้เครื่องตรวจมวลกระดูกที่เรียกว่า เด็กซ่าสแกน หรือในบางรายเช่นผู้ป่วยสูงอายุที่เกิดภาวะกระดูกสะโพกหรือกระดูกสันหลังหักจากอุบัติเหตุที่ไม่รุนแรงเราก็สามารถวินิจฉัย ว่าเป็นกระดูกพรุนได้ครับจากที่ป้าไปตรวจมวลกระดูกมานะครับผลปรากฏว่ากระดูกป้าอยู่ในเกณฑ์เป็นกระดูกพรุนนะครับการรักษาต่อไปเนี่ยก็คือคงจะต้องใช้ยา รักษากระดูกพรุนการรักษาโดยการใช้ยาโดยหลักๆเราจะเริ่มใช้ยากลุ่มที่เป็นการต้านการสลายของกระดูกก่อน ยาที่ใช้หลักๆก็คือยากลุ่มบิสฟอสโฟเนตส่วนยาที่เป็นการเสริมสร้างกระดูกเนี่ยในปัจจุบันจะมียาเป็นยาฉีดเพียงแบบเดียวการไม่ใช้ยานะครับคือการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมหลักๆก็คือการบริโภคอาหารที่มีแคลเซียมและวิตามินดีมากขึ้นก็เช่นนมปลาที่กินทั้งก้างนะครับตัวเล็กๆหรือกุ้งกะปิเป็นต้นนะครับคุณป้ามีข้อบ่งชี้ในการให้ยารักษากระดูกพรุนนะครับแต่ก่อนจะให้ยาเนี่ยหมอต้องขออนุญาตเจาะเลือดเพื่อเช็คค่าการทำงานต่างๆของไตของตับแล้วก็หาสาเหตุของภาวะกระดูกพรุนอย่างอื่นเพิ่มเติมเช่นภาวะไทรอยด์เป็นพิษแล้วก็เดี๋ยวหมอจะได้มาฟังผลเลือดอีกทีเรื่องที่ต้องคำนึงถึงอีกอย่างนึงก็คือการป้องกันกระดูกหักเพราะว่าเมื่อไหร่ที่มีกระดูกพรุนเราก็เสี่ยงที่จะเกิดการกระดูกหัก จากอุบัติเหตุที่ไม่รุนแรงได้ การป้องกันหกล้มก็มีอีกหลายวิธี เช่นการปรับสิ่งแวดล้อมภายในบ้าน เช่นการเพิ่มแสงสว่างในบ้านให้เพียงพอ การปรับให้พื้นในบ้านไม่ลื่น ก็จะป้องกันการหกล้มได้ โรคกระดูกพรุนนะครับ ถือเป็นภัยเงียบอย่างหนึ่งนะครับ เพราะคนไข้ส่วนมากไม่มีอาการ จะมีอาการก็ต่อเมื่อมีการหักของกระดูกแล้ว เพราะฉะนั้นเราควรระมัดระวังและให้ความสำคัญกับโรคนี้นะครับ คนไข้ที่มีภาวะเสี่ยงอย่างที่กล่าวมาแล้ว ควร ไปพบแพทย์เพื่อตรวจหาหรือตรวจมวลกระดูกครับผม ถ้าคุณมีปัญหาสุขภาพ อย่าลืมมาพบหมอกันนะครับ